ครูฝ้ายคะไอ้คำนี้มันอ่านว่าอะไรคะ อ๋อ L I V E แบบนี้นะคะ ออกเสียงได้สองแบบ แบบแรกออกเสียงว่า live แปลว่าอาศัยอยู่ เช่น I live in Bangkok แต่รูปแบบที่ 2 เราสามารถออกเสียงว่า live ถ้าเขาใช้เป็น adjective ไปขยายคำนาม เช่น live music ดนตรีสด หรือว่า live concert คอนเสิร์ตที่เล่นแบบสดๆ ยังไงนะคะหนึ่งคำแต่อ่านได้สองแบบเหรอคะ ใช่ค่ะ ออกเสียงได้สองแบบ เอองั้นเป็นคำที่สองเลยละกันค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ๋อ คำนี้แปลว่าอ่านค่ะ R E A D ถ้าเป็นกริยาช่องหนึ่งเขาก็ออกเสียงว่า read ถ้าเป็นกริยาช่องสองก็ออกเสียงว่า read red ที่แปลเหมือนกับสีแดงเหรอคะ ใช่ค่ะ red แบบเดียวกันกับที่แปลว่าสีแดง เขียนไม่เหมือนกัน แต่ออกเสียงเหมือนกัน